สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด หางโผล่ไพบูลย์พลังประชารัฐ ชงแก้รัฐธรรมนูญรายมาตรา ไม่แตะอำนาจสวเลือกนายก พลังประชารัฐเตรียมเสนอญัตติแก้รัฐธรรมนูญรายมาตรา 5 ประเด็น 13 มาตรา หวนคืนใช้บัตรเลือกตั้ง 2 ใบ สส 400 เขต บัญชีรายชื่อ 100 คน ไม่ยุ่งสวเลือกนายก ย้ำแก้ประเด็นที่ทำได้ก่อน ดีเดย์ยื่นญัตติ 7 เมษายนนี้พัชรินทร์ ซำศิริพงษ์ สส.กรุงเทพมหานคร ในฐานะโฆษกพรรคพลังประชารัฐ กล่าวถึงความคืบหน้าการแก้ไขรัฐธรรมนูญว่า ขณะนี้พรรคพลังประชารัฐได้ร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่พุทธศักราช ฉบับสมบูรณ์แล้ว โดยเตรียมที่จะยื่นญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตราต่อรัฐสภาในวันที่ 7 เมษายนนี้ โฆษกพลังประชารัฐย้ำว่าพรรคพลังประชารัฐในฐานะพรรคแกนนำรัฐบาลมีความจำเป็นต้องคำนึงถึงผลกระทบต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งเมื่อกระบวนการที่ผ่านมาไม่สามารถดำเนินการได้เพราะอาจขัดรัฐธรรมนูญพรรคเองก็พร้อมที่จะหาทางออกประเทศด้วยการเสนอญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตราในทางที่ไม่ขัดกับกฎหมาย และความต้องการของประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ ด้านไพบูลย์ นิติตะวัน สส.บัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเปิดเผยกับ Voice ว่าพรรคพลังประชารัฐจะเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญใน 5 ประเด็น 13 มาตรา เช่น การแก้ไขว่าด้วยหมวดสิทธิและเสรีภาพของประชาชนในกระบวนการยุติธรรมโดยเพิ่มสิทธิให้ประชาชน อาทิ รัฐต้องจัดทนายให้กับประชาชนในกรณีที่ประชาชนฟ้องร้องหน่วยงานรัฐแก้ไขบทเฉพาะกาลมาตรา 270 ที่ให้อำนาจวุฒิสภาติดตามการปฏิรูปประเทศและแผนยุทธศาสตร์ชาติโดยแก้ไขให้เป็นอำนาจของรัฐสภา แก้ไขมาตรา 185 อำนาจการปฏิบัติหน้าที่ของสส.ซึ่งเดิมไม่สามารถติดต่อหน่วยงานราชการเพื่อติดตามการแก้ไขปัญหาต่างๆได้จึงแก้ไขในส่วนนี้โดยเมื่อสส.รับเรื่องราวความเดือดร้อนของประชาชนก็สามารถไปติดต่อหน่วยงานราชการเพื่อช่วยเหลือประชาชนได้ ไพบูลย์กล่าวว่า นอกจากนี้ยังเสนอแก้ไขการเลือกตั้ง โดยใช้ใบบัตรเลือกตั้ง2ใบจากใบเดียว โดยแบ่งเป็นสสเขต 400 คน สสบัญชีรายชื่อ 100 คน ซึ่งสสบัญชีรายชื่อต้องได้คะแนนขั้นต่ำ 1% ไพบูลย์กล่าวว่า อย่างไรก็ตาม การเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราครั้งนี้ ไม่มีเรื่องอำนาจสวในการเลือกนายกรัฐมนตรี เพราะพรรคมุ่งแก้ไขในสิ่งที่สามารถทำได้ก่อน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Voice TV อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ